ข้าวเก่าๆเก่าๆ5 ปี10 ปีไม่มีกินหรอกมันเหม็น สาบ เหม็นสาบ
แล้วคิดไงที่เขาจะเอาข้าวเก่ามาขายเขาเนี่ย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเด้อ
คนไทยเข้าใจข้าวหอมมะลิเก่าใหม่แบบไหนเหมาะกับเมนูอะไร ขึ้นชื่อว่าข้าวเก่าแต่เก่าเก็บแค่ปี2ปีไม่ใช่10ปีแบบที่รองนายกกินโชว์ตั้ง2หน แต่อีกไม่ช้าข้าวเก่าของรัฐบาลน่าจะขายออก 17 มิถุนายนนี้ ผู้ยื่นตรวจสอบคุณสมบัติก่อนประมูล 8 บริษัทพอจะจำแนกได้ทั้งผู้ส่งออกรายใหญ่อย่างธนสารไรซ์ที่ร่วมอีเวนต์กินข้าวโชว์กับนายภูมิธรรม 2 ผู้ประกอบการโรงสีทรัพย์แสงทองไรซ์และสหทัน 3 ผู้ค้าสินค้าเกษตรอย่างอุบลไบโอเกษตร V8 Intertrading BNK การเกษตร 2024 หรือแม้แต่แลบสินค้าเกษตรอย่าง SSMR การเกษตรเว้นแต่บริษัทอุบลไบโอเอทานอลถูกตัดสิทธิ์เพราะขาดคุณสมบัติจึงถูกมองว่าประมูลข้าวล็อตนี้จะถูกนำไปบริโภคไม่ใช่ผลิตเอทานอล
ทั้ง 7 บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ค้าผลิตผลเกษตรนะฮะแต่ว่าไบโอเอทานอลเนี่ยไม่ได้ค้าผลิตผลเกษตรคือผลิตเอทานอลก็อาจจะไม่ผ่านคุณสมบัติในเชิงนั้นแต่ว่าทุนจดทะเบียนก็สูงนะฮะ
ซื้อใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
3,000 กว่าล้านครับ
ค่ะทีนี้โอกาสที่มันจะไปตลาดต่างประเทศหรือในประเทศกันแน่ที่อาจารย์มองว่ามันมีความเป็นไปได้แล้วก็ไม่กระทบกับข้าวไทยไม่กระทบกับชื่อเสียงที่สั่งสมมา
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยความต้องการตลาดข้าวในตลาดประเทศเนี่ยมีสูงนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยทำให้ผลผลิตเนี่ยมันลดลงนะ
อืม
ในขณะเดียวกันอินเดียก็ยังไม่ส่งออกใช่ไหมฮะในตลาดแอฟริกาเนี่ยจริงๆแล้วนอกจาก
ค่ะ
บางกลุ่มนะฮะจะบริโภคหอมมะลิที่เป็นข้าวหักคือชอบหอมมะลิข้าวหักเพราะฉะนั้นเนี่ยื
ค่ะ อ ม
มันก็มีโอกาสที่ว่าข้าวรสเนี่ยถ้าหากว่าเอาไปสีปรับสภาพแล้วนะฮะมันจะมีข้าวหักเพิ่มขึ้นแต่ว่าเขาก็มีตลาดที่จะไปทั้งข้าวที่เป็นเต็มเมล็ดกับข้าวที่เป็นข้าวหักที่มีตลาด
นะ
รองรับอยู่ ข้างล่างอยู่ครับ
แต่จะต้องมีใบการันตีไหมคะว่าเรื่องคุณสมบัติของข้าวหมายถึงว่าความปลอดภัยในการรับประทานอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อมาเพราะว่าในกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยนะฮะมาตรฐานการส่งออกเนี่ยมันดูแต่
ค่ะ
ลักษณะทางกายภาพเท่านั้นเองนะฮะคือ ความใสของเมล็ดความยาวของเมล็ดใช่ไหมฮะความท้องไข่หรือไม่ท้องไข่นะฮะแล้วก็มีข้าวอื่นปนมากน้อยขนาดไหนยังไงนะฮะมีข้าวสีปนมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติทางเคมีอื่นๆที่เกิดขึ้นในแง่ของการส่งออก
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นผู้ซื้อถ้าไม่มั่นใจก็อาจจะทำข้อตกลงนะอันนี้ก็ขึ้นข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายคือผู้ประมูลได้ที่จะส่งไปแต่ว่า
ค่ะ
ผมคิดว่าคนที่จะประมูลเนี่ยถ้าจะส่งออกเนี่ย เขาคงมีคู่ค้าที่คุยกันอยู่แล้วในใจครับ
อืม
โรงสีเขาเนื่องจากว่าเขามีโรงสี 4-5 แห่งแล้วก็ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นการขัดสีอาจจะครั้งหรือ2ครั้งแค่นั้นเองนะฮะ เขาก็สามารถที่จะขัดสีได้นะครับแล้วก็ ในกรณีหาตลาดเขาก็คงจะหาตลาดได้เขามีความเชี่ยวชาญกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่ม8บริษัทเนี่ย
อืม
potential ที่สูงที่สุดโอกาสที่สูงที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นธนาสารไรซ์ที่จะประมูลรถนี้ได้ครับ
หากผู้ประมูลต้องการส่งออกไปต่างประเทศ ต้องคำนวณราคาว่าจะจบตรงไหนไม่ให้ขาดทุน
สมมติว่าคุณซื้อ15บาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณจะมีต้นทุนที่สามารถทำการส่งออกได้ ปรับปรุงคุณภาพเพื่อการส่งออกได้อย่างน้อยก็ต้องไปละ19บาท20บาท นะครับเพราะว่าไอ้ค่าปรับปรุงคุณภาพเนี่ยรวมทั้งค่า ขนส่งเพราะคุณต้องไปรับเองที่โกดัง คลังเนี่ย นะครับเขาไม่ได้เอารถมาส่งให้คุณคุณต้องเอารถไปรับเองไปอะไรเงี้ยแล้วก็ค่าคนงานค่าอะไรต่างๆผมว่ารวมๆนะกิโลน่าจะอยู่ประมาณสัก4บาท
และจะเป็นไปได้หรือไม่ ถ้าข้าวไม่ถูกส่งไปแดนไกล แต่มาขายกระจายกันในไทยนี่เอง
ตลาดโชห่วยในชนบทเนี่ยมันก็สามารถจะส่งไปได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเขาประมูลมาสัก15
ค่ะ
16 บาทขัดสีแล้วเนี่ยต้นทุนอาจจะเป็นสัก18 บาทนี่ใช่ไหมฮะเราไปขายสักเอาตลาดข้าวตักเนี่ยวันนี้ข้าวขายปลีกก็อยู่ประมาณ34 บาท35 บาทนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมาจิ้นอยู่ส่วนหนึ่งที่จะไปขายได้ครับ
อืมแต่ตรงนี้เราจะติดตามได้ยังไงคะอาจารย์ว่าเขาจะเอาข้าวเหล่านี้ไปที่ไหนยังไงมันจะมีข้อมูลที่มันเปิดเผยออกมาไหมคะ
อันนี้อาจจะยากเพราะว่าผู้ประมูลเขาก็ต้องพยายามที่ จะสงวนทีท่าของเขานะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าขายในตลาดประเทศแล้วมันกระทบกับ ชื่อเสียงของเขาเนี่ยมันก็เขาก็อาจ
อืม
จะไม่ทำ
อืม
นะแต่ว่าถ้าจะทำก็จะทำแบบค่อนข้างที่จะลี้ลับที่ไม่ให้คนอื่นทราบแต่ผมคิดว่า เรื่องที่จะมาบรรจุเป็นข้าวถุงที่บริษัทแบรนด์เนมในข้าวถุงต่างๆเนี่ยคงจะไม่ทำแน่นอนเพราะว่ามันเสียหายสูงนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตลาดโชห่วยหรือตลาดข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นะฮะที่ตลาดเฉพาะที่เข้าไปืเนี่ย
อ ม
ซึ่งเวลาหุงมูลขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีใคร ทราบได้นะครับแล้วก็ให้เป็นลักษณะของข้าวเมล็ดข้าวที่สวยๆก็โอเคขั้นตอนวันนี้นะฮะมาถึงที่จะ ประมูลในวันที่ 17 ที่จะเปิดซองประมูลที่จะ
ค่ะ
ราคาเนี่ยน่าจะช่วย น่าจะไม่น่าจะมีอุปสรรคนะฮะแล้วก็จะช่วยในแง่ของการระบายข้าวล็อตสุดท้ายออกคือจะลดความสูญเสียได้ระดับหนึ่งกับ2 บาทต้นทุนก็อยู่ประมาณ 300,000 บาทต่อเดือนปีหนึ่งก็3.6 ล้านนะ10 ปีก็36 ล้านนะอันนี้คือแค่ต้นทุนในการฝากที่คลังสินค้าเท่านั้นเอง
เฉพาะล็อตนี้ด้วยนะเฉพาะแค่นี้ค่ะ
เฉพาะล็อตนี้นะฮะเฉพาะล็อตนี้ครับ
อืม
ก็สูงพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการระบายออกได้ ก็จะช่วยตัดขาดทุนของรัฐคือตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์จำนำข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับซื้อมา 20,000 บาทใช่ไหมฮะ 20,000 บาทเนี่ยเวลาสีเป็นข้าวสารแล้วเนี่ย
ค่ะ
convert นะฮะออกมาเนี่ยมันจะตกประมาณ 36,000 32,000 บาทต่อตันนะฮะก็คือว่าซื้อข้าวเปลือก
ค่ะ
20,000 บาทแต่ว่าเวลาสีเป็นข้าวสารแล้วเนี่ยมันจะตกประมาณ 32,000 บาท วันนี้เราขายได้ ครึ่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็ขาดทุนครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เราจะต้องมาจ่ายค่าโกดัง คลังสินค้าอีกประมาณไม่ต่ำกว่า36 ล้านแน่นอนนะฮะค่าลมควันกับค่าเก็บเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคนหนึ่งก็ตัดขาดทุนลงไปก็คือทำให้แทนที่มันจะขายในราคาที่ต่ำเป็นถ้าเป็นเอทานอลถ้าไปใส่เอทานอลประมูลได้ก็อาจอยู่ประมาณ
อืม
4-5 บาท
อ
นะเท่านั้นืเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตัดขาดทุนของรัฐได้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะทำให้
ม
รัฐเนี่ยได้เงินกลับคืนมาที่สูงขึ้นกว่าที่มันควรจะสูญเสียไปครับ
ถ้าเข้าในโครงการนี้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะบริหารจัดการหมดอาจารย์มองว่าอะไรที่เป็นบทเรียนที่เราจะควรจะนำไปปรับปรุงในวันข้างหน้าเกี่ยวกับการออกนโยบายอะคะ
การออกนโยบายรับจำนำข้าวในระดับราคาสูงกว่าตลาดเนี่ยโดยเฉพาะแล้วก็สีเป็นข้าวเปลือกเป็นข้าวสารเนี่ยไม่ควรจะทำโดยเด็ดขาดนะฮะ ที่จริงคิดโครงการนี้ ก็หายนะอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า เท่ากับเรารวบตลาดข้าวเปลือกกับตลาดข้าวสารมาอยู่ในมือของรัฐนะฮะคือรัฐเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ถูกไหมฮะก็คือซื้อหมดทุกเมล็ด นะฮะเอาเข้ามาก็คือเป็นผู้ผูกขาดในตลาดข้าวเปลือก ในขณะเดียวกันเมื่อได้ข้าวเปลือกมาแล้วเนี่ยก็สีให้สีสั่งให้สีเป็นข้าวสารเลยนะแทนที่จะเก็บเป็นข้าวเปลือกก็สีเป็นข้าวสารนะแล้วเก็บสต็อกเป็นข้าวสารไว้ซึ่งก็จะมีค่าโกดังค่าฝากค่าจัดเก็บซึ่งมันบางโรงก็เก็บดีบางโรงก็เก็บไม่ดีมันก็จะเป็นข้าวเน่าก็เยอะนะฮะส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
พอเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราก็จะเห็นภาพได้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเสียหายเวลา จากที่ จำนำรับจำนำมาประมาณช่วงนั้นทั้งรวมทั้งหมดประมาณ80 ล้านตันข้าวเปลือกนะฮะ
ค่ะ
แล้ว เป็นข้าวสารเนี่ยก็อยู่ประมาณ บ้างขายไปบ้างเนี่ยอยู่ประมาณสัก40 ล้านตันได้นะฮะแล้วก็ตอนคสช.เข้ามาเหลือ18 ล้านตันใช่ไหมครับ ในส่วนนี้ผมคิดว่า เราเสียเงินงบประมาณไปเฉพาะโครงการรับจำนำในราคาสูงเนี่ยไม่ต่ำกว่า 560,000 ล้านนะฮะ
ค่ะ
เฉพาะความต่างของข้าวเพราะว่าถ้าเป็นหอมมะลิเนี่ยมันเท่ากับกิโลละ32 บาทต้นทุนที่จะต้องส่งออกแล้วเราส่งออกไม่ได้เพราะว่าราคาตลาดในขณะนั้นมันต่ำกว่า32 บาทด้วยซ้ำไปก็ทำให้อินเดียเข้ามา
อืม
เวียดนามเข้ามาแย่งตลาดไปหมดมัน market share เราเสียตั้งแต่จุดนั้นแล้วนะฮะ
อื ม